มีวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวไปตัดเฮ้ยไม่ต้องตัดอะไปทั้งเนี้ยเรากำลังจะเดินทางไปไหน
จะไปกินอะไรนะ หลังลาน
เออ
หลังรางปลาเผาค่ะเพื่อนๆไปเลยนะเจอกัน
ปลาเผา ใครแวะก็ค่ะ ค่ะแวะเข้ามาแวะเข้ามา
โอเค
วิดีโอแล้วก็เดี๋ยว
เร็วๆนะคะเร็วๆนะคะ
ยันเย็นเนี่ยอยู่ยันเย็นเนี่ย
รออยู่
ของกูส่งไม่ได้นะ
ส่งรูปเข้ามา นี่ เดี๋ยวพัฒนาแล้วจ้ะ ใครถ่ายให้มัน กอดเสา
ลูกมันทำให้เด
สวยไหมมาถามอีกสวยไหม
ดีกว่าเมื่อวานบอกงี้เลิศเลิศค่ะดีกว่าเมื่อวาน
สวยบอกสวย
พออั้นแล้วมันจะเป็นไงเพราะเคยดูฟังในวิทยุไง
ไม่ได้เลย
ไอ้คนนั้นน่ะเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันตัวปิดเปิดเนี่ยมันจะตัวที่เราที่จับกั้นไว้อะนั่นแหละตัวนั้นจะมีปัญหาพอมีปัญหาทีนี้กั้นไม่อยู่พอเวลาบางทีก็ฉี่ออกไม่รู้ตัว
ใส่กางเกงแพมเพิร์ส ใส่กางเกงแพมเพิร์สแล้วก็ใส่กางเกง
หลังอาหารเย็นนะครับเราก็คุยกันนะครับ
เออ คือแพมเพิร์สเป็นกางเกงใช่ใช่มันจะมีแบบติดกาวกับแบบ
ประสบการณ์ ตรงจากคุณสุกัญญานะครับ
ดึงเป็นกางเกงในขึ้นมาเลย
บางกันอย่าบาง
คือแล้วใส่กางเกงในที่หลัง
เอ้ยสุภาพร
ใส่กางเก
เออ
อมรรัตนโกสินทร์
งในทับอีกทีนึงแล้วก็ใส่กางเกงดึงขึ้น
ด้วยมันกระชับ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่
ล็อก
เวลาไอเนี้ยเวลาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตีนมันนะ
ที่
เ
เวลาเข้าเวลาเหมือนกับลูกค้าเข้าใช่ไหมถ้าอยู่ที่ร้านนะจะไม่กล้าเข้าห้องน้ำกลัวว่าเวลาออกมาจากห้องน้ำแล้วลูกค้านั่งอยู่ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่กล้าทำอะไรให้กินแน่ ไม่ชอบตัวเองไงกลัวว่าลูกค้าเขาคิดมากอ่ะ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันถ้ามุสลิมจะรู้ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ย เออ
ไม่เกี่ยวกันถ้ามุสลิมด้วยกันถ้ามุสลิมด้วยกันนะเราไม่เคยคิดเลยนะ
แต่เจ๊ ออกจากห้องน้ำจะเข้าจะไปล้างมือเลยนะแต่ลงสไลด์ล้างนะไอ้เขารู้ว่ากูกำลังล้างมืออ่ะ
นั่น คือครัวมุสลิมนะนั่นคือครัวมุสลิมเราต้อง
เฮ้ยมุสลิม
เอาโดด
เอ้ยถ่ายวิดีโอ จับวิดีโออยู่
แม่โหดมากโหดมาก
เออเอาแม่งเอาให้แม่งเอาให้แม่งเอาเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไว้หาเรียกสาว
โอ้โหตรงนั้นเหมือนฮ่องกงเลย
ท้องฟ้าตรงนั้นที่เธอมองเห็นเธอยังอยู่ไหวรึเปล่า ท้องฟ้าเงียบเหงารู้สึกอ้างว้างเธอนั้นเหน็บหนาวหรือเปล่าอยากให้เธอได้รู้ไม่ว่าเธออยู่ตรงไหน อยากให้เธอเข้าใจจะยังมีฉันอยู่ตรงนี้ส่งความรักผ่านเสียงเพลงบอกเธอไป อยู่ตรงไหนที่ขอบฟ้าให้รู้ว่ารักเธอ กี่วันแล้วกี่เดือนแล้วหรือผ่านอีกกี่ปี ให้เธอรู้ที่ตรงนี้ว่ายังมีฉันตลอดไป ท้องฟ้าตรงนั้นที่เธอมองเห็นเธอยังอยู่ไหวรึเปล่า ท้องฟ้าเงียบเหงารู้สึกอ้างว้างเธอนั้นเหน็บหนาวหรือเปล่าอยากให้เธอได้รู้ไม่ว่าเธออยู่ตรงไหน อยากให้เธอเข้าใจจะยังมีฉันอยู่ตรงนี้ส่งความรักผ่านเสียงเพลงบอกเธอไป อยู่ตรงไหนที่ขอบฟ้าให้รู้ว่ารักเธอ กี่วันแล้วกี่เดือนแล้วหรือผ่านอีกกี่ปี ให้เธอรู้ที่ตรงนี้ว่ายังมีฉันตลอดไปเธอท้อแค่มองฟ้าให้เธอสัมผัสรักของเราตรงไหนจะไกลฉันความรักไม่เคยจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างให้เรื่องราวรักเราให้มันเป็น กำลัง พลั ง ให้กับเธอ
เอาเดี๋ยวจะเห็นหน้า
นี่นะครับ ตรงนี้นะครับคือดินเนอร์แรกของเขานะครับ แต่ถึงเวลาต้องปิดแล้วครับ